สวัสดีนะคะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนา ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วก็จะให้รูดอยู่ที่หกกับศูนย์นะคะ หกก็จะเข้าหกหนึ่งค่ะ ไปฟังงวดต่อไปกันเลยนะคะ งวดนี้ก็จะให้รูดอยู่ที่ศูนย์กับห้านะคะ ศูนย์ก็จะให้อยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และก็ศูนย์เก้านะคะ ห้า ห้าก็จะให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ห้าแปดนะคะ ชุดเบิ้ล เบิ้ลก็จะให้ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า หกหก แปดแปด แล้วก็สี่สี่นะคะ ชุดสามตัว สามตัวก็จะให้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็สามศูนย์ห้า แล้วก็หกแปดแปดนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงเฮงปังปัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ